โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมภาคคุยแล้ว วันนี้เราอยู่ใน Poppy Playtime กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามี mission ก็คือเราจะมาตามหา trophy ทั้งหมด 10 หรือ 9 อันแหละจะไม่ได้จำเหมือนกันนะ เพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยแล้วกัน ไป ถึงแล้วห้องนี้
ที่มกที่เลย
นี่ไง trophy แรก โอเค trophy แรกอยู่นี้นะ ก็จะเป็นรูปของ ไอ้ดอกไม้กี่แฉกวะ ดอกไม้9แฉกเนาะ ก็เป็นไอ้ฟาวี่แล้วกันนะ ผมจะเรียกมันว่าฟาวี่แล้วกันนะ ถ้าคนหา Undertale นะ เราจะตัดไปอันที่2ต่อเลยแล้วกันนะสำหรับ trophy อันถัดไป
ตัว
trophy อันที่2มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นรูปรถไฟเนาะ เป็นรูปรถไฟปุ้นปุ้นฉากๆโอเค นี่ก็อันที่2ละเรายังขาดอีกตั้ง6อันเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราตัด
อ๋ออยากเป็นอัมพาต
ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวตัดไปตรงได้ เดี๋ยวตัดไปตรงหา trophy เจอแล้วกันนะ ต่อไปนะก็เป็น trophy อีกอันนึงเป็นอัน trophy อันที่3 trophy อันที่3มันอยู่ตรงนี้
ขอโทษมากเลยอะ
มันอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ ก็จะเป็น trophy เป็นถุงมือเขียวเนาะ นี่ไง Green Hand เป็น trophy ถุงมือเขียว โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัดไปตรงได้ trophy ต่อเลยแล้วกันนะ โอเค trophy อันที่4ของเรานะ คืออันนี้ นี่มีแบบนี้ คุณไม่สามารถปากลัวขึ้น
อะไรจะเคยโพสต์ TikTok อ่ะ
ไปหยิบมันได้เพียวๆหรอกนะ ใช่ปะ เนี่ย มันทำไม่ได้ มันต้อง คุ
โอ้โห
ณต้องขอโทษทีคุณผู้ชม
เอาเลยนะ
คุณต้องดึง พร้อมใช้งาน เก็บไฟฟ้า
โอ้โหเลยนะ
มา
ไม่น่าไม่น่า
ประมาณนั้นแหละ ผมต้องใช้เครื่องนี้ในการดึงมันออกมานะ เหมือนตู้คีบตุ๊กตา แล้วคุณก็ต้องดึงมันออกมาห่างๆ ถ้าคุณไม่อยากปากลัวขึ้นไปเก็บอะนะ
ซื้อดีกว่า
trophy อันนี้ ก็จะเป็นรูปของบันโซเนาะ ไอตัว8แล้วแหละอ่ะ โอเค ตอนนี้เราขาดอีก5อันสุดท้ายนะไงไวแล้วแป๊บเดียวเอง โอเค งั้นเราไปหาที่เหลือต่อกันดีกว่าไป trophy อันที่5มั้ง
กินกันจะไม่หิวข้าว
มันอยู่ตรงนี้ นี่มันอยู่นี่
สวย
เก็บแล้วก็ขึ้นมาข้างบน
เกินปุยมุย
ก็เป็น trophy ตัว
ไปยิงเลยเนี่ยผมยิงแล้วสองตัว
อ๋อคิซี่มิซี่เหรอ อ๋อไม่บอกนึกว่า
เอาอีกเอาอีก
เป็นตัวของป๊อปปี้เองก็เนี่ยโอเค นี่เราไข่1 2 3 4โอเคเราไข่4อันสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ได้ที่เหลือแล้วกันนะ โอเค trophy อีกอันหนึ่งนะมันอยู่ในด่านนี้แหละ มันอยู่บนสุดของด่านนี้นะ โอเคใช่อยู่นั่นแหละ โอเคก็จะเป็น trophy ชื่อว่าบารี่เนาะ
อธิบายไม่
บารี่หรือบาเรียไม่ใช่ละ เป็นรูปไอ
ผมอธิบายไม่ถูกจำสถานที่ไม่ได้
รูปไอ้นั่นเนาะไอ
แต่รู้ว่ายังไงผมรู้ว่าไปยังไง
คนเข็นของเนาะ ข้างในก็ว่างเปล่า ไม่มีอะไรให้เห็น
มาทางซ้ายที่ฟุตบอล
ใครสองอันสุดท้ายเนาะ
ฟุตบอลปกตินะ
งั้น เดี๋ยวเรา
ฟุตบอลปกติถ้าตรงไป
รีบไปต่อดีกว่า อ่ะ โอเคโทเค็นอีกอันนึงเนาะมันอยู่ในด่านนี้แหละ มันอยู่ในด่านนี้แหละ โอเคเราจะรีบไปให้ไวเนาะ ก็คือถ้าหากว่าเราขยับตอนที่ ตอนไม่เปิดเนี่ย PJ Park เนี่ยมันจะมาตีเราทันทีเลย โดยที่ไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะคือมันจะตีทันที โอเค ไงล่ะ ทาซานนะ โอเคต้องเข้านี้นะเข้าท่อฮาร์ด เพราะว่าในนี้มันมีโทเค็นอยู่อันนึง ตรงนี้เนี่ยหน้าเห็นข้างหน้าปะ ได้ของละ ก็จะเป็น โทเค็น PJ ในคนนี้เนาะ เป็นโทเค็นรูปหมาแล้วกันนะเพราะว่าทรงมันเหมือนหมามากๆมากๆเลย อ่ะโอเค2 3ราคาเอาสุดท้ายตอนนี้เรา มีฟาวี่ถุงมือเขียวแล้วก็คิสซี่มิสซี่ PJ พักพิล่าเนาะ พักพิล่ารถไฟแล้วก็ใครวะ บอนโซเนาะโอเคบอนโซ นี่เดี๋ยวเราตัดไปหลังจากที่เราเจอโทเค็นอันถัดไปแล้วกันนะ โอเค trophy อีกอันนึงมันอยู่ในท่อเนาะ เราไปเอากันเลยก่อนไป นี่ไงท่อนี้ มันอยู่ฝั่งนี้นะ พวกคนน่าจะเห็นกันแล้วล่ะ มันจะมีโทเค็นอันนึงตรงนี้อยู่ ก็เป็นโทเค็น Mommy Long Legs เนาะกำลังโบกมือให้คุณอยู่ ตัว P โอเค เป็นโทเค็นง่ายๆ easy easy โอเคเราขาดอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอันสุดท้ายนี้ ต้องบอกเลยว่า มันอยู่ที่ที่แทบจะมองไม่เห็นเลยจริงๆมองเห็นยากมาก นอกจากว่าต้องสังเกตหน่อยนะ โอเคงั้นเราตัดไปก่อนเลยแล้วกันนะ โทเค็นอันสุดท้าย มันอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นอันนี้นะ เดี๋ยวคุณไม่เห็นเดี๋ยวปรับไม่เน็ตขึ้นก่อน เห็นปะ นี่
หมูนะ
อันนี้โทเค็น
เอา
เป็นคราวเนาะ
หมูนี่เองไง
เป็นแขนของไอ้นั่นนะ โอเคเรื่องโทเค็นหมดก็มีประมาณนี้ ทั้งหมด8อันเอ้ยไม่ใช่ทั้งหมด9อันก็มีของบารี่บันโซแล้วก็ คราวหรือแคลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะ
แล้วก็เดย์อันนี้คงเป็นไดซี่เดี๋ยวผมจะเรียกมันว่าฟาวี่ก็ได้ ถุงมือเขียวคิสตี้มิสตี้แล้วก็มามี่ลองเล็กเนาะ มี่ลองเล็กแล้วก็พีเจปังเปล่าเนาะแล้วก็รถไฟ โอเคทั้งหมดก็มี9อัน นี่ โอเคก็เหมือนเดิมนะหากว่าใครชอบคลิปดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อไม่พลาดเกมใหม่ของเรานะผมเพื่อไม่พลาดเกมใหม่ๆนะฮะในคลิปหน้าแล้วเรา ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรอาจจะเป็น React Recap ก็ได้หรืออาจจะเป็นเกม ใครจะไปรู้อาจจะเป็นเกมสักอย่างหนึ่งก็ได้หรืออาจจะเป็น React Recap ครั้งหนึ่ง โอเค ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไปแล้วเจอกัน